ซิดเบ็ดครับผมมื้อนี้ซิดเบ็ด ตกปลาอีกหนึ่งวันครับ มาแล้วอุปกรณ์พร้อม มาตกปลากับตาก้องครับพกมาทั้งไส้เดือนทั้งเหยื่อเหม็น เหยื่อปลอมติดกระเป๋าอยู่ตัวสองตัวครับ เอาละ ลงหมายครับเลือกหมายปลาแค้ก่อนเลยครับอันดับแรกครับ นักตกปลาท่านใดเคยมาครับ สิฮู้ดีเลยครับว่าหม่องนี้คือหม่องใด นี่หน้าผาครับผม ปลาแค้มักอยู่หน้าผาครับแล้วก็น้ำไหลเบียดเบียดครับ อ่านหมายให้ขาดตาก้องเคยบอกเคย สอนไว้ในคลิป ที่เคยเฮ็ดไว้ครับนี่ครับลักษณะหมายครับผม น้ำไหลผ่านไหลแรงไหลเชี่ยว โดยเฉพาะนั่นนะครับปลาน้อยโดดเห็นบ่ครับ เนี่ยปลาน้อยโดดแบบนี้ครับนี่ เห็นเลยครับอาจจะมีปลาล่าเหยื่อครับโดยเฉพาะปลาแค้แหละครับ โอ้โห มีโอกาสเห็นผลครับมื้อนี้ครับ เห็นปลาน้อยโดดอย่างจังเลยครับ เดี๋ยวจัดเบ็ดลงเลยครับ อย่ารีรอครับแบบเนี้ย จัดไป ตกปลาแค้ครับผม เหยื่อปลอมราคาถูกครับ เดี๋ยวตาก้องจะใส่ครับเพราะว่าตาก้องเคยใส่ได้ผลอยู่ครับ นี่แหละครับขั้นหน่อยๆนี่แหละครับ ตาก้องบ่ถนัดตีเหยื่อปลอมครับผม ลองเบิ่งครับหม่องนี้มันเคยกินอยู่ครับผมตาก้องเคยได้อยู่ครับ ลองเบิ่งเลยครับ ยังบ่โดนครับผม ต่อไปครับผม รอกันต่อไปครับแค้น้ำโขงโอ้โหยังใหญ่เลยครับ มี2กว่าแน่นอนครับตัวนี้2หา3เลยครับโอ้โห ยังใหญ่เลยครับผม บริทายตอนงานครับโอ้ยตอนล่อนี่ทายอยู่ครับเอาเหยื่อปลอมล่อครับผม โดนจนได้ครับผมโอ้โหดูขั้นเบ็ด ขั้นกิกกอกมากเลยครับแต่เอาปลาแข่ใส่2อัพอยู่ครับผม โอ้ย ขาดมันสีใดเห็นจังไหนก็ได้ครับผม ถุงปลาใส่บ่ได้เลยครับโอ้โหบวิดหางเลยครับผมโอ้ยยังใหญ่เลยครับ ถุงปลาเล็กเกินเลยครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ โอ้ย เอ้ย โอ้ย ไส้เดือนก็กินคือกันครับ โอ้ย อุ้ย รอตั้งนานครับผม จนปลาเข้าเลยครับ โอ้ย นี่ครับ อีกแต้มครับผม โอ้โห มีโลกว่าคือกันครับตัวนี้ครับ ปลาแค้น้ำโขง ตากล้องเอิ้นปลาแค้ครับ ปลาแค้น้ำโขงครับ โอ้โหครับ สองตัวละครับ โอ้โห สองแต้มครับผม โอ้โห สองแต้มเลยครับ โอ้โห อย่างใหญ่ บิ๊กบิ๊ก โอ้โห ดีใจครับผม อาหารชั้นเลิศเลยครับ สองตัวเลยครับผม โอ้โหตัวหนึ่งโดนใส่เดือนครับ อีกตัวโดนเหยื่อปลอมครับผม ปลาพลาสติกทั่วไปนี่แหละครับ กับปลาแค้น้ำโขง นี่ครับผม แม่น้ำโขงครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หม่องมานตะกองครับผม โดนไปแล้วครับ สองแต้ม โอ้โหดีใจหลายครับผมวันนี้ครับหมานอีหลีครับตะกองคนริมโขงครับ โอ้โหฟิตจัด ของแท้แน่นอนครับผมบีทบัมเบอร์ สองแต้มครับมื่อนี้โอ้โหใหญ่
ออกจากกรุงเทพ
แล้วจังหวะ จัดไป
แต่มันเคยได้ประสูติได้ในเมื่อกี้ได้ว่าที่กูตีอยู่หัน
อ๋อจื้อได้จื้อได้
ตัวนี้ละ เอ๊ะหมดเลยนี่
อย่างใหญ่เลยครับมือนี้สองตัว
อุ้ยอุ้ย
สองแต้มครับวันนี้ครับผมโอ้โห <laughs> บิ๊กๆเลยครับ
โอ้ใหญ่
จังหวะ
มันซ้ำกันกับต้นถือเอ็ดกุยดีเลยก่อน
เนี่ย ห่วย
ยังว่าคือเสา
โอ้ปลาแค่ห้องเป็นคือกันตัวนี้ จัดไปครับโอ้ยฟิตอีหลีฟิตอีหลี
คือเรื่องกู แห้งหายากอยู่นี่
สองแต้มมันหมานครับวันนี้มากับเซียนบิ๊กโอ้โห สุดยอดครับปลาแค่แม่น้ำโขง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม โอกาสหน้าเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เต็มกระมัง
กินข้าว
เค2 โลกว่า